สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ พี่แดงเขาก็เข้าไปซื้อน้ำซื้ออะไรเนาะ ยายก็มา วันนี้จะไปฉลองสวนยางค่ะ นี่นะพี่แดง โอ้โห เต็มเต็ม <laughs> ตายแล้วกู เราจะไปซื้อกับข้าว อยากกินอะไรก็ซื้อเลย ไม่อยากกินก็ไม่ต้องซื้อ ไม่เจอกันนานเลย พี่แดงก็ไปทำธุระเนาะ กลับไปถามเมียคนดูเสียก่อน ถามคุณให้แน่นอน ว่าหล่อนจะยินดีไหม แล้วค่อยมาตามรับตามส่ง หากเมียเขาตกลง บางทีฉันอาจโอเค พี่แดงดีใจมากเลยค่ะ FC เพราะว่ายายไม่ได้มาตั้งนานแล้วเนาะ วันนี้ยายก็ดำนาอยู่ นาล่างก็เสร็จแล้ว เหลือแต่ข้างบน 1 ไร่ เออ 1 ไฮ่ บ่แม่น 1 ไร่ค่ะ กล้าก็ถอนแล้ว 100 กว่าค่ะ พรุ่งนี้ถ้ามีคนไปไถ ยายก็จะดำต่อ แต่ถ้าไม่มีก็สต็อปแลนด์ค่ะ ยายเหนื่อยค่ะ วันนี้ยายก็จะมาฉลอง อย่ามาหาว่ายายเด้อ เพราะยายเหนื่อยมาหลายวันแล้ว ยายไม่ได้รับประทานมาหลายวันแล้วค่ะ ยายก็เลยขอเป็นส่วนตัวด้วยมันได้ไหมคะวันนี้ FC เนาะ อย่าว่าละยายเลย ยายแก่แล้ว พี่แดงก็จะออกมา นี่พี่แดงออกมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วค่ะ พี่แดงมาแล้ว น้ำแข็งไง
เอา เดี๋ยวเอามา
อืม